เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันมีข้อมูลกลุ่มที่ก่อเหตุระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วนะครับพร้อมประณามและสาปแช่งผู้ก่อเหตุทั้งหมดและขอให้ประชาชนร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังครับ
ผมก็มีข้อมูลของผมอยู่ก็กำลังไล่ติดตามอยู่นะ มันก็มีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้ว กำลังตามอยู่ นั่นไงผู้ไหนอะไร จะรู้ไหมเราก็จะไปถามคนทำโน่นก็เธอก็ต้องบอกที่ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยอย่าไม่อยากไม่ให้เกิดขึ้นอีก ประกาศไปเลยเจตนารมณ์ประเทศไทยคนไทยทุกคนจะต้องไม่เกิดเรื่องนี้อีก ร่วมมือกับเราจะร่วมมือกับเจ้าที่ทุกคนในการเฝ้าระวัง แล้วก็ขอสาปแช่งคนเหล่านี้ พูดไปพอใจยังอะไรแบบนี้ พอไหมแบบนี้ปัดน้ำ แต่ไอ้นี่ต่อไปแล้วก็คืบหรือเปล่าที่ฉันก็บอกว่ามีคืบอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในกระเป๋าฉันเนี่ย ใครอยากดูมาล้วงเอาไป มันมีหลายหลายส่วนมันยึดโยงกันหมดอะนะหลายอย่างมันทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว นะแต่บางอย่างเนี่ยมันทำได้คนเดียวเพราะอะไรมันจ้างเขาทำ นะเผาโน่นเผานี่จ้างเด็กอายุสิบสี่เผาเงี้ยสองร้อยบาทเนี่ยมันเดี๋ยวมันจับได้เองอะ ไอ้วิธีการแบบนี้นะ มันก็มีกระบวนการคนทำไอ้คนไปไปวางคนไป บางทีไอ้คนถือไปยังไม่รู้อะไรเลยหรือไม่ก็รู้ว่าแม่อันตรายก็รับจ้างมาห้าร้อยบางเอาไปวางเสียบปั๊บ ไอ้คนทำอยู่ข้างนอกไอ้คนบัญชาการอยู่โน่น ในประเทศนอกประเทศก็ไม่รู้ไปหามา